ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมในส่วนของผลงานงานเคาน์เตอร์ Built-in ของทางบริษัทกันครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ในส่วนของบริเวณนี้กันครับ อย่างบริเวณนี้ก่อนหน้านี้เดิมทีของทางโครงการเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งบริเวณหน้าห้องน้ำในส่วนของอ่างในส่วนของระบบต่างๆเนี่ยจะอยู่ในส่วนของในห้องน้ำทางคุณลูกค้าเนี่ยต้องการให้พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่ล้างมือหรือเตรียมในส่วนของพื้นที่เตรียมก่อนเข้าห้องน้ำนะครับทางคุณลูกค้าเลยให้เราออกแบบดีไซน์มุมเนี้ย เพื่อต้องการจะได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มพื้นที่นะครับอย่างในส่วนของอ่างล้างหน้าหรือในระบบต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยกรีดฝังพื้น เดินท่อติดตั้งระบบประปาให้ใหม่ นะครับรวมถึงระบบน้ำร้อนนะครับก็ติดตั้งให้กับคุณลูกค้า บริเวณชั้นบริเวณนี้ครับเป็นชั้นปรับได้หมดทุกชั้นนะครับส่วนลิ้นชักแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็น soft close หมด ถัดมาในส่วนของ แอล อี ดี นะครับเราติดตั้งระบบแสงสว่างนะครับซ่อนไฟหลังกระจกแผงนี้ให้กับคุณลูกค้าตัว top เองเนี่ย เราปิดผิวด้วย top หินนะครับมีกันเปื้อน นะครับให้ดูสวยงาม ตามคอนเซ็ปต์ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงานพื้นกันครับพื้นบริเวณนี้เนี่ยของเดิมจะเป็นพื้นลามิเนตนะครับ ซึ่งคุณลูกค้าบอกมองว่าถ้าเป็นพื้นลามิเนตเนี่ยมันจะไม่เข้ากับตัวชุดอ่างล้างหน้าบริเวณนี้ ทางบริษัทได้ดำเนินการออกแบบดีไซน์ปรับเปลี่ยนพื้นบริเวณนี้ให้เป็นพื้นลายเป็นลักษณะคล้ายๆดอกไม้โบราณประมาณนี้รวมถึงช่องนี้ครับก่อนหน้านี้จะเป็นผนังทึบ แล้วมีหน้าต่างอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับเราก็ดำเนินการเจาะช่องเปิดเพื่อ take view ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เหมาะสมกับฟังก์ชันการใช้งานของคุณลูกค้า นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลงานของทางบริษัทในส่วนของงานเคาน์เตอร์ Built-in นะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Construction Build ยี่สิบแปด ได้เลยครับ